สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ตรงกับวันที่ สิบหก ตุลาคมปี หกเจ็ด นะครับ มีตัวปืนลูกซองขนาด สิบสอง เกจนะครับกระบอกนี้เอามาพูดคุย แล้วก็ยิงทดสอบกันนะครับจับถือปืนตรวจสอบความปลอดภัย เคลียร์ลูกในรังเพลิงนะครับ ดูให้ดีนะ ปืนปลอดภัยนะครับ กระบอกนี้ เป็นปืนยี่ห้อ Mossberg ชื่อรุ่นนะครับก็คือ เก้าสี่ศูนย์ Pro Tactical ความยาวลำกล้องเนี่ยอยู่ที่ สิบแปดจุดห้า นิ้วนะครับที่เห็นติดไฟฉายอยู่นะครับ ก็จะเป็นช่อง M-Lock นะครับขนาด หนึ่งจุดสองห้า นิ้วนะครับ เอาไว้ติดอุปกรณ์เสริมได้นะครับ ระบบ safe นะครับก็จะเป็นดั้งเดิมนะครับของ Mossberg นะอยู่ด้านบนนะครับ เลื่อนลงนะครับเป็นการเข้า safe เลื่อนขึ้นก็ปลด safe นะครับทำให้คนที่ทางซ้ายทั้งขวาเนี่ยใช้ได้สะดวกนะสะดวกนะครับ ลำกล้องแล้วก็หลอดบรรจุเนี่ยทำจากเหล็กนะพานท้ายนะครับเป็นโพลิเมอร์ ด้านหลังนะครับก็มียางนะเรียกว่าซับแรง recoil นะครับนุ่มมาก แล้วก็จะมี shaker นะครับจับถือได้กระชับมือนะไม่หลุดแน่นอน ความยาวโดยตลอดนะครับของตัวปืนเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า นิ้ว น้ำหนักปืนเปล่าเนี่ยอยู่ที่ เจ็ด ปอนด์แปดออนซ์หรือ สามจุดห้า กิโลกรัมก็ไม่หนักมาก ระบบนะครับของปืนกระบอกนี้ก็คือเป็นกึ่งอัตโนมัตินะครับ ลิ้นนะครับทำจากอลูมิเนียมนะโครงเป็นอลลอยนะครับ การใช้งานก็ไม่ยุ่งยากนะครับ วางลูกในรังเพลิงปิด จากนั้นก็ยัดลูกในหลอดบรรจุกระสุนนะครับ ปลด safe แล้วก็ลั่นไกนะยิงได้เลยนะครับ ก็เป็นปืนกึ่งอัตโนมัติที่เป็นหลอดบรรจุทั่วๆไปนะครับ บริเวณปลายของลำกล้องเนี่ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนนะครับ เรื่องของม่านกระสุนก็คือใส่โช้คได้นะ เดี๋ยวจะทดสอบนะครับกระสุนเนี่ยหลากหลายแบบมากนะครับ ยี่ห้อที่หนึ่งนะครับก็คือ เอส แอนด์ บี โอ บาเก้า เมตรนะครับ ยี่ห้อที่สองเนี่ยก็คือเป็นลูกเป้าบินนะครับ Rambo นะลองดูนะครับว่าจะติดไหมสามนะครับก็คือ Thai Arm โอ บาเก้า เมตรนะครับสี่ก็คือ โฟร์บัค นะยี่ห้อนะครับเดี๋ยวลองดูยี่ห้อนิดนึงนะครับ Paretoni นะ โฟร์บัค ยี่สิบเจ็ด เมตรนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะใส่ตัว comp นะครับของตัว Demon Arm นะจะมี comp นะครับ หน้าที่ของ comp ก็คือเรื่องของการลดแรง recoil นะครับ ก็จะลองประกอบตัวปืนเนี่ยใส่เข้าไป แล้วก็ยิงทดสอบนะครับ ดูเรื่องของแรง recoil ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ต่อไปนะครับจะทดสอบนะครับตัว Mossberg เก้าสี่ศูนย์ Pro Tactical นะครับกระบอกนี้นะครับ ยิงที่ระยะ สิบ เมตรก่อน นะชุดแรกนะครับ ดูกลุ่มกระสุนระยะ สิบ เมตรนะครับ ลูกที่ใช้คือไทอาร์ม โอ โอบาเก้า เมตรนะครับ อ่ะลองดู เล็งไปที่เป้าทางด้านขวา เรียบร้อยนะครับ ค้างลูกเลื่อนปกตินะครับ นี่คือไทอาร์มนะเคลียร์ปืนนะครับ เพื่อความปลอดภัย โอเค ปืนปลอดภัยนะครับ ดูกลุ่มกระสุนนะครับ นัดแรกกัน มานะครับกลุ่มดีมากนะครับกลุ่มแคบมากนี่คือกลุ่มของไทยอาร์ม ต่อไปนะครับจะทดสอบลูกเป้าบินนะครับอันนี้ เบาๆเลยนะ ดูว่าจะ ติดไหม อ่าลองดูนะครับลูกเป้าบินนะ โอ้สบาย ดูนะฮะ ค้างลูกเลื่อนปกตินะครับแสดงว่าการติดขัดไม่มี นะไปดูที่กลุ่มกระสุนนะครับ เมื่อสักครู่นี้ ลูกเป้าบิน นี่นะครับ พรุนเลยนะ เม็ดละเอียดเล็กมาก ต่อไปนะครับเดี๋ยวจะทดสอบลูกเป้าบินทั้งหมดเลยนะครับอีกสี่นัดนะ ดูว่า จะผ่านไหมนะครับ ทั้งสี่นัด อ่ะมา ปลดเซฟเรียบร้อยนะครับลูกเป้าบิน โอ้โหเรียบร้อย ทางโบ๊ะปกตินะครับ เป้าสะเทือนหายไปแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูกลุ่มกระสุนนะ ผ่านฉลุยเลยนะครับลูกเป้าบินนะ ต่อไปนะครับให้คุณแจ็คร่วมทดสอบนะครับตัว Mossberg เก้าสี่ศูนย์ Pro Tactical นะครับกระบอกนี้นะครับด้วยลูก เอส แอนด์ บี เก้า เม็ดนะครับสามนัดผู้ยิงพร้อม พร้อมแล้วเริ่มยิง ยิงจบนะครับจะเห็นว่าลูกเลื่อนเปิดปกตินะครับปืนปลอดภัยนะครับไปดูที่กลุ่มกระสุนนะครับเมื่อสักครู่นี้ นี่นะครับยิงไปสักครู่โอ้โห กลุ่มดีมากนะครับขอบคุณมากครับ ต่อไปทดสอบนะครับลูก โฟบัคที่เจ็ดเมตรนะครับสองนัด ผมชอบนะยิงได้สนุกแล้วก็ง่ายมากนะครับเวลายิง มา สองนัดนะครับ ลูกโฟบัค สุดยอดโอ้โห เตะแรงจริง นะครับปืนปลอดภัยนะ โอ้โห ดุเดือด <laughs> นี่นะครับเป้า เอ๊บ โฟบัค ยี่สิบเจ็ดเมตร นะฮะ ต่อไปให้คุณแจ็คนะครับทดสอบตัวปืนกระบอกนี้นะครับโดยการยิงท่าฮิป นะก็คือไม่ประทับไหล่นะครับปล่อยฟรีเลยดูว่าจะติดขัดไหมนะครับจำนวนเจ็ดนัด พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเริ่มยิง เรียบร้อยนะครับผ่านหมด นะสุดจริงนะครับปืนกระบอกนี้ขอบคุณมากครับ มาลองนะครับชุดสุดท้ายนะบรรจุแบบคละนะคละลูกนะครับเป้าบินลูกโฟบัคลูกยี่สิบเจ็ดนะครับคือมั่วเลยอยู่ในนี้นะครับในลำเพลิงหนึ่งแล้วก็ในหลอดบรรจุเนี่ยเจ็ดทั้งหมดแปดนัด กับตัว Mossberg นะครับเก้าสี่ศูนย์ Pro Tactical อ่ะลองดูนะครับ พร้อม โอ้โห โอ้โหสุดยอด เคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับ เรียบร้อย อันนี้คือคละลูกกันนะครับเป้าบินด้วยยี่สิบเจ็ดด้วยนะหลากหลายยี่ห้อก็ไม่ติดเลยนะครับ กลุ่มกระสุนก็น่าพอใจ นี่นะครับที่ยิงไปนะจะเห็นว่าโอ้โหหลากหลายจริงๆนะสุดยอด ครับผมก็ทดสอบโจลงไปนะครับกับตัว Mossberg เก้าสี่ศูนย์ Pro Tactical นะครับปืนปลอดภัยนะนี่นะครับก็ทดสอบร่วมกับคุณแจ็คนะครับแล้วก็เจ้าของปืนเจ้าของปืนท่านไม่สะดวก นะครับในการออกนะก็ให้เราสองคนมาสรุปนะครับเดี๋ยวถามความรู้สึกก่อนตอนยิงนะตอนนั้นคุณแจ็คยิงลูกอะไรไป
อ่า Sellier ป่ะ
Sellier Bellot นะครับเอส
ครับ
แอนด์ บี นะครับลูกเก้าเม็ดโอบัค
ครับ ครับ
เป็นไงฮะ feel
นิ่มครับ นิ่มเลย นุ่มเลย
นิ่มมาก
ไหลลื่น
ไหลลื่นแล้วก็ไม่มีติดขัดเลยนะครับแล้วผมยิงก็เรียกว่าคละแบบกัน
ครับ ครับ
ทุกแบบที่มีนะครับก็คือลูกโอบัคลูกโฟบัคลูกเป้าบินนะครับยี่ห้อไทยยี่ห้อนอก คือกระบอกนี้ กินเรียบ ผ่านหมด ถ้าให้คะแนนนะ ความคุ้มค่ากับตัวปืนนะปืนกระบอกนี้อยู่ที่ประมาณ หกสิบเค โดยประมาณนะครับให้คะแนนสักเท่าไหร่ดีฮะ
ก็
เต็มสิบ
แปดเลยครับ
โอ้โหสุดยอดนะครับคุ้มค่ามาก
ครับ ครับ
นะนี่นะครับ Mossberg เก้าสี่ศูนย์ Pro Tactical นะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับท่านเจ้าของปืนนะครับไปยังศูนย์นะท่านนั่งอยู่ตรงนู้นนะครับไม่สะดวกออก <laughs> ให้เราสองคนมานะทดสอบกันนะครับโอเควันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ